สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว skin ทีริ skin ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น skin นางสงกรานต์ของพี่แป้งซีบิงนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ทีมเราจะมีตัวของอเลสเตอร์ซิลยีน่า เอยาทีริทีมตรงข้ามจะมีมากังกาเครส คริกซี่อเลน แล้วก็เทวนานะครับ ซึ่งทีมตรงข้ามเป็นมากังก้าป่านะ ซึ่งแบบ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็น main mage ผมรู้ว่าเขาเป็น main mage แน่ๆ เพราะว่าเขาเอาตัว แบบนี้มาป่านะ แต่บอกเลยว่าเขาเล่นเก่งมากๆ damage ที่มาคือระเบิดตุ้มตามตัวเวทสองตัวคือแบบต้องออกทอยอ่ะนะเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมออกทอยนะ โอเค มาเริ่มแรก ก็มา เคลียร์ creep เลน carry ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องชนเป็นเทวนานะก็จะลำบากหน่อย ผมพยายามเคลียร์ creep เอาเวลสองก่อนเขานะครับ เพราะผมคิดว่าเวลสองก่อนยิ่งได้เปรียบนะครับ แต่ว่าดูแบบ โดนกดยับเลยอะดูดิ โอ้ เชลอ่า flick เขา flick ตามนะ ผมเสีย flick เลย โอเคแล้วก็มาตีตัวของลิงตรงนี้นะครับ ตีไป ครับแล้วเคลสมานะ เคลสมา บั่นป่วนนิดหน่อยนะ ผมก็ตีตีไปพยายามตีสวนนะ โอเคแต่ก็ไม่ได้อะไรนะ เรามา warp กลับบ้านหลังป้อมนะ เพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเล่นดีกันจัดเลย พอกลับมาเสร็จแล้วก็มาเคลียร์เลนกันต่อนะอเลสเตอร์เมื่อกี้บอกให้อาญาลงหัวนะครับ เหมือนว่าจะให้มาดู carry ไม่ก็มาดูตัวเขาเหมือน แต่เหมือนว่าเขาจะให้มาดูตัวเขาเองนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะคนเซ็กซี่ไม่ไหวนะ เมื่อกี้ซิลเข้าไปครับเราไม่ได้อะไรเลยโอเค มาเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม ดีลีเนี่ยมันตัว late นะซึ่งพอ late แล้วมันก็แรงอยู่นะโอเคตรงนี้มี fight ครับ คริกซี่มานะ อายาเกาะนะแต่ดูเหมือนอายาเกาะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยโดนตัน เรียบร้อย first blood ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ครับ มาจอเทามา เนี่ย พอเกิดมานะครับ ก็มาเคลียร์ creep เลน carry เหมือนเดิมนะ เมื่อกี้มังก้าได้แวน ได้กระดาร์กนะ ก็เลยได้ Vanguard มาช่วยนะโอเคมาตีลิง พอตีลิงเสร็จเนี่ย ก็จะเดินไปรับเลนนะครับ ซึ่ง ตัวของทีรีเนี่ยมันก็เคลียร์ creep ไวแหละ แต่ว่ามันเบาอ่ะ ต้นเกมมันเบาแล้วมันแบบ แล้วมังก้าต้นเกมแรงครับ ผมบอกเลยว่าแรงมาก แล้วมีเทลมีมังก้ามาอย่างนี้ผมจะเหลือหรือ เดี๋ยวก็ต้องมา warp กลับบ้านหลังป้อมเช่นเดิมนะครับ โอเคแล้วอาญาลงหัวไปแล้วนะ โอเค พอ warp กลับมาเสร็จอาเลเตอร์โดนยกครับ แต่เกือบตายนะ โชคดีที่เพื่อนเขายังไม่อยู่นะ มาตีหิ่งห้อยแย่งกับศัตรูนะ นี่ตีชิ่งคนไปได้หิ่งห้อยมานะครับเนี่ย แป เหมือนเขาจะแค้นนะที่เราไปล้าถึงห้อยเขาอะพยายามใส่ skill มาสุดๆนะแล้วก็นี่ โดนเอาป้อมครับผมก็พยายามจะกันนะเพราะว่าเลือดเราเต็มอยู่ แต่ว่ากันไม่ได้แล้วมันก้าโคตรแรง แล้วว่าหมึกคือโคตรอึดตอน กลาง ulti อ่ะคือตีไม่เข้าเลยต้องรอ late game อย่างเดียวนะ แล้วสาดมาเรียบร้อยจังหวะนี้ ผม flick นะแต่ปลาหมึกเหมือนจะแค้นที่ผมไปรัดแมงวันเขาหรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่รู้เรียบร้อย จอเท่าสิครับงี้ โอเคพอพอเกิดมาก็มาเคลียร์ creep เลน carry เหมือนเดิมนะพอเคลียร์เสร็จก็ไป เลนกลางนะ ไปกลางแม่น้ำเลยอเลสเตอร์เราเคลียร์ creep อยู่แล้วเทลก็เดินมานะ เทลมากับพิกซี่นะแต่ไม่รู้เป็นตัวอื่นเปล่าผมโอเคมีเคสนะครับ ผมสาด ulti ไปก่อนไม่รู้โดนใครหรือเปล่านะแต่ก็สาดสาดไปเถอะ ถึงแม้มันจะเบาแล้วก็มากันเลนล่างครับเทลจะลอยบ้านไปละ โอเคแล้วก็มากันนะ carry เล่นเหมือน offlane อะ offlane ทำอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะแล้วก็มาบวกเลนกลางได้อาเลนมาหนึ่ง kill นะ แล้วก็มากันเลนล่างต่อเหมือนเดิมแล้วก็ได้เทลมานะครับตอนนี้เริ่มรวยแล้วนะเลนกลางมีประเด็นอีกแล้วครับอเลสเตอร์เราโดนยกหายไปก่อนนะครับโดนมากาเก็บไปนะ ซึ่งตอนนี้มัน วิกฤตค่อนข้างวิกฤตนะเพราะว่า <coughs> แค่นะแล้วก็ กลับมาขออภัยครับเมื่อกี้ไอจุบคอเฉย ก็มาตีกบพอตีกบเสร็จเห็นคิกซี่เลนกลางนะ ปาจาน ulti ไม่โดนบ้าจะไปโดนมากาก้าเฉยนะ เออแล้วก็มาเดินตีหิ่งห้อยเก็บตังหาตังครับ แล้วมาออเลนกลางอยู่แล้วนะ ปลาหมึกซาน ulti มานะหวังจะ เก็บนะ แล้วซิลโดดไปอย่างนั้นมีอาญาเกาะโคตรอึดนะยืนไฟนานจะจัดหลายไฟละ โอเคเราได้มาสองตัวนะมังก้ามานะไม่เอาดีกว่า แล้วซิกซี่ก็หนีไปแล้วด้วยจะมาเป็น double kill นะ พยายามตีแล้วโอ้โหจะดูสองเมตร โคตรแรงอันนี้อเลสเตอร์กับมังก้าเนี่ยนะจะไปช่วยแต่ว่าเออ แค้นอ่ะคือมันแบบแค้นข้าวอ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราเล่นนะคือมันแค้นอ่ะคือแบบ โคตรแรงสองเมตรตัวนั้นอ่ะ คือแบบแรงมากแล้วมายืนรอ standby dark มาตัดริบบิ้นนะครับ โอเค dark เราน่าจะไปแล้วล่ะเพราะว่าทีมตรงข้ามเคลียร์ dark ไวตัวเคลียร์ dark ไวแล้วปลาหมึกสัน ulti มา เอียนาน่าจะเข้าไปล้วงตัวอะไรสักอย่างแหละแต่ไม่น่าได้นะเรียบร้อย สลาย โอเคแล้วก็มี เทลกับ เอออาเลเตอร์กับผมที่ยืนอยู่นะ มีอาเลนมังก้าหลายตัวเลย นี่นะ แล้วตัดมาตอนมังกรเลยนะกันนะครับผม มังกรเนี่ยเป็น object ที่สำคัญตอนต้นเกมนะครับ แต่ late game ไม่ค่อยสำคัญ late game ส่วนใหญ่จะไปเอา dark นะ ตอนแปดนาทีอะไรเงี้ยมารับอาญาครับผมแต่ตีไม่ถึงเอ้า แต่เคลียร์โดดมาครับอย่างนี้ก็หวานดิ โอ้โหแล้วแค่ skill สองคิกซี่ยัง ยังจะตายเลย คอยต้องเข้าแล้วมั้งเงี้ย เชียวดันบ้านอีกแล้วโอเค มาเคลียร์ creep ก่อนนะ แล้วก็เดินไปกลางครับ โอเค ตัดมา dark เลยนะโอเค ตัดมาตอน Dark Slayer นะครับทีมตรงข้ามตี dark อยู่นะ เราเสีย dark ตัวนี้ไปเราอาจจะเสียเปรียบเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำเสีย dark ละโอเคนะ ไล่ตามใครไม่ทันเลยนะวิ่งไวมากแล้วก็มันโดนเลนกลางครับศัตรูปล่อย dark เลนกลางนะ พยายามจะ ยิง skill อัดไปนะแต่ว่ามันแขนสั้นเนี่ยซีริซีริระยะตีใกล้มากนะแล้วก็มาเคลียร์ dark เคลียร์ dark เสร็จไปกันบนโอเค ดีเลยกันบนเสร็จก็มานัวเลนกลางต่อนะเพื่อนเก็บอเลนได้นะ แต่เคลียร์สันติมาผมว่าผมน่าจะตายไหมช็อตนี้ผมจำไม่ได้อะ ไม่ตายหรอกอี แล้วก็มาออกันหน้า dark ครับผม ทีมตรงข้ามพยายามจะบุกนะแต่ไม่ได้ เอาผมไม่ได้หรอกผมเก่ง ไม่ได้เก่งหรอกจุกจุกแล้วให้เพื่อนรับโอเคนะ ส่วน dark ไม่ได้อะไรครับก็เลยมาตี buff ฟ้าเล่นแล้วก็ไปออกันเลนกลางครับกลางมีประเด็นนะ เคลียร์เนี่ยศาสตร์ ulti ใส่ซิลนะซิลจะตายนะ จะมีอาญาก่อหัวอยู่ไม่น่าตายหรอก โอเค เขาเปิด dark นะ ผมพยายามที่จะให้ทีมเราช่วยแล้วอาเลนไปเกาะเคลสเสียเลยสงสัยมือสั้นไป โอเคผมพยายามจะ เราได้เคลียร์ครับเคลียร์เหมือนกด ulti ไม่ทันนะติด ผมก็ซอย dark ยับยับครับแล้วได้ dark มานะ พยายามจะไล่คิกซี่ก็กดกดธนูตีไกลนะ คิกซี่ตีไม่เข้าแล้วนะครับมี ตัวของ ทอยอันเล็กนะครับชิ้นส่วนของทอยอ่ะ โอเคแล้วก็ขึ้นบ้านครับตอนนี้อเลเตอร์จับอลินได้นะสวยจัดเลย แล้วโดนนกกระจิบยิงตาย โอเค น่าจะจบได้จริงๆแล้วล่ะโอเค ที่บ้านกันพวกเรา โอเคครับสำหรับวันนี้นะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะถึงต้นเกมจะยับเนี่ย มันก็ สามารถพลิกกลับมาชนะได้นะเก็บความรู้ครับ ตัวของทีรีเนี่ยเป็น carry ระยะไกลที่สามารถโจมตีชิง creep ได้แล้วก็ ulti มีความสามารถในการเปิด map นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เป็น เอ็ม วี พี มานะ ส่วนเรื่องของตัว skin เนี่ยผมมองว่าสวยนะโมเดลทำดีมาก จี เอ็ม แล้วก็มีเสียงพากย์พี่แป้งด้วยนะครับ ซึ่งผมส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบพี่แป้งนะ ผมให้คะแนน สิบเต็มสิบเลยนะครับสำหรับนี้ เพราะว่ามันเอฟเฟกต์สวยอะ่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกัน See ya.